น้องมีของเรานะครับ ทางด้านปีกซ้ายคือน้องเมษาทางด้าน วังยาวนะครับเบอร์10ของเราตอนนี้วังยาวนำอีไม้ทรายไป2-0ครึ่งเวลาหลัง ครึ่งเวลาหลังมาดูเกมกันเลยครับเว21ทำไงผ่านไหมผ่านไหมสุน่าทำไมลูกนี้ผู้รักษาประตูยังไม่กล้าจับนะครับลูกนี้ ผู้เหม็นนะครับผู้เหม็นถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเซปัตตะก้อนะครับเจอกับ บ้านใต้ครับผู้เหม็นนะครับผู้เหม็นบ้านใต้นะครับเซปัตตะก้อนะครับ ทางด้านเลยกรรมการผู้จัดมาแจ้งเลยครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วทางด้าน เซปัตตะก้อนะครับผู้เหม็นกับบ้านใต้นะครับ เรียนเชิญได้เลยครับที่สนามตะกร้อนะครับเพราะกรรมการรออยู่ท่านเลยนะครับ ครับขอขอบคุณนะครับทางด้านข้าวกล่องนะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณเอาแล้วครับจะตีไข่แตกไหมทางด้านบ้านใต้ลูกนี้ทางด้านวังยาวปล่อยบอลออกไป วังยาวจะได้ทุ่มอีมานอีซายเบอร์ อีมานอีซายจะได้ทุ่มในแดนของวังยาว วังยาวน้องเมษาทุ่มไปทันทีลูกนี้ติดอีมานอีซาย เบ่งเหินข้ามคานออกไปตั้งแต่ได้ขึ้นมา น้องมีของเรานะครับน้องมีของเราผู้รักษาประตูทางด้านวังยาวปล่อยให้ศูนย์หน้าไม่ผ่านอีมาดีไซน์อีมาดีไซน์ศูนย์หน้าเตะยาวมา ลูกนี้ให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าทำไงลูกนี้ไม่ผ่านวางยาววางยาววางยาวสกัดมาลูกนี้ เสียบอลให้ทางด้านอีมาดีไซน์เอาลูกนี้ยกเท้าสูงฟาว ทางด้านอีมาดีไซน์จะได้ลูกฟรีคิกนะครับเอาขอบอลหน่อยนะครับ ใต้กับ อะไรนะ เขมร ฟอนใต้ผู้เหม็นแล้วทีนี้ก็ทีมงูเห่า ฮะ เจองูเห่าอ๋อเจอกับ เขมรลงครับเสร็จจากคู่นี้เซปาตะก้อนะครับ เจองูเห่านะครับเจอกับเขมรลงนะครับเจองูเห่า เจอกับเขมรลงนะครับขอท่านเตรียมตัวรอเลยนะครับเราจะทำการแข่งขันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับกีฬาแต่ละประเภทนะครับ ดูบอลหญิงต่อไปนะครับ บอลหญิงของเราตอนนี้ทำยังไงนะครับลูกนี้ปล่อยทางด้านบางยาวปล่อยบอลออกไป ลูกนี้ทางด้านอีมาดีไซน์จะได้ทุ่มในแดนของตัวเอง อีมาดีไซน์ทุ่มมาปีขวาทำไมลูกนี้ติดผู้เล่นทางด้านวังยาวออกไป อีมาดีไซน์จะได้ ทุ่มหนู ใช่แล้ว น้องๆหาประสบการณ์เราเองนะ ดูแล้วอนาคตของชาติทีมชาติไทยของเรา มีแมวมองอยู่นะครับว่าจะอนาคตของเรา เข้าไปสู่ทีมชาติของเรานะครับ ให้ฝึกฝนตัวเอง มีโรงเรียนกีฬาอยู่นะครับแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลนะครับถ้าสนใจนะครับ ลูกนี้บอลยังคุกคีอยู่ในแดนของทางด้านดีมาดีไซน์ น้องเมษาเบอร์10ของวังยาวส่งไปเบอร์24 24ได้โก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 ้แล้ว24ทำประตู scoreboard หนูเปลี่ยนให้ลุงหน่อยแล้ว scoreboard นั่งลงข้างๆอ่ะ เอาฝั่ง วังยาว 3-0โอเคขอบใจมาก เติมเลขศูนย์ให้หน่อย 3ต้อง เป็นของธรรมดา ก็ไม่เป็นไรมาดีไซน์ทุ่มมาทันทีนะครับพวกนี้ทำยังไงมาดีไซน์ตีเข้าแตกได้ไหมไม่ได้เข้ามือผู้รักษาประตูทางด้านวังยาวน้องเมษาวิ่งไปทันไหมน้องเมษาบอลออกไป ทางด้านดีไซน์จะได้ทุ่มในแดนกลาง ทุ่มในแดนกลางตรงนี้ ทุ่มมาทันทีนะครับน้องเบอร์2เบอร์8โอ้โหหนุ่มรถถัง <laughs> ให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าเป็นไงลูกนี้ผู้รักษาประตูน้องมีของเรานะครับเป็นผู้รักษาประตู ของทีมของห้วยดำแต่ในนามของวังยาวนะครับ เรารวม ทีมงานกันนะครับก็เลยในนามของห้วยดำไหมน้องเมษาเบอร์10เบอร์10ของวังยาวทำไมลูกนี้เบอร์6เบอร์6ศูนย์หน้าศูนย์หน้าให้ไปเบอร์24 24ยิงมาดีนะครับลูกนี้ มือผู้รักษาประตูทางด้านดีบ้าซ้าย ติดผู้เล่นทางด้านดีบ้าดีซ้ายอีกแล้วครับ ดีบ้าดีซ้ายสาดยาวไปศูนย์หน้าศูนย์หน้ามีไหมลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูทางด้าน วังยาวลูกนี้มาปิด น้องกี้น้องกี้ของเรานะครับเบอร์9เบอร์9แล้วน้องกี้ให้มาแม่น้องเมษาน้องเมษาน้องเหมยน้องเหมยทำไมให้สูน่าลงน้องทรายได้ไหมน้องทรายโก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 ได้อีกแล้วนะครับน้องทรายของเรานะครับ4-0นะยาว เป็นทีมเยือนนะครับ ถอยได้แต่อย่าถอยนะครับ เปลี่ยนผู้เล่นได้ต่อตลอดเลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับตัวสำรองลงได้ตลอดเลยนะครับ เหนื่อยก็ไปพักผ่อนหายเหนื่อยก็ลงมาใหม่ได้นะครับกีฬา ลงมาได้เลยครับเอาดูกันไปดู ดูครึ่งเวลาหลังแล้วครับตอนนี้วังยาวนำอีมาอีซ้ายไป4-0ครึ่งเวลาหลังผู้รักษาประตูรับบอลได้ยิงยาวมาดีให้สุน่าทำไมทันไหมไม่ทันเสียบอลยังได้บอลอยู่เบอร์5เบอร์5ไปปีขวาปีขวาปีขวายังได้บอลให้สุน่าทำไมสุน่าไม่ผ่านน้องเมษาน้องเมษาของวังยาววังยาวเบอร์10เบอร์10เป็นไงลูกนี้สุน่าเบอร์6เบอร์6ยิงทันทีนะครับบอลเข้ามือลูกตาประตูลูกนี้ปัดบอลออกได้ ดูน้องก่อนนะครับให้น้องไปพักผ่อนก่อน แฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอลแฮนด์บอล ได้ลูกฟรีคิกนะครับฟาว ตั้งใจขึ้นมาน้องเมษาไม่ผ่านมือ6เอาบอลลงไม่ทันนะครับ ทางด้านในเบอร์ลูกรักษาประตูลูกนี้ยังไงน้องทรายน้องทรายมาเองเมษาพฤษภาอยู่ตรงไหนเมษาไปยิงที่โอ้ดู โดนเสา ตายนะครับไม่ถึงเป็นประตูนะครับโอ้ ลูกนี้ทางด้านวังยาวจะได้ ทุ่มในแดนของตัว ของทางด้าน ติดผู้เล่นทางด้านวังยาวออกไปนะครับอีมาดีไซน์จะได้ทุ่มในแดนของตัวเองทุ่มมาทันทีนะครับลูกนี้น้องเมษาทันไหมเบอร์10ไม่ผ่านไม่ผ่านผู้เล่นทางด้านนี่มาดีไซน์ไม่ผ่านน้องกี้น้องกี้เบอร์9วังยาวเบอร์11ทางด้านน้องกี้ทำไมลูกนี้หลุดเลือดถามบอลไม่เปรียบกรรมการไม่เป่าให้ ลูกนี้ เลยเข้ามือผู้รักษาประตูไปอ้าวบีบส้นมาทางด้านอุมาอีซายอุมาอีซายจะตีไข่แตกได้ไหมไข่วังยาวจะ แข่งขนาดไหนลูกเลยเอาบอลวิ่งบอลไปทันไม่ทันเบอร์14ทางด้านน้องอิมานอีไซ ก็เลยล้มลงไปเองนะครับ ลูกนี้เสียทุ่มมาทางด้านวังยาวในแดนของตัวเองทุ่มมาทันทีเบอร์24น้องสายมาแล้วนะน้องกี้เบอร์11เบอร์11น้องมาร์คน้องมาร์คไม่ผ่านไอ้หนุ่มรถถังลูกนี้ ไอ้หนุ่มรถถัง สาวรถถังนะครับผ่านไม่ได้นะครับลูกนี้ ถ้าผ่านเมื่อไรเป็นอันจะลบทันทีนะครับ ว่าแกสมบูรณ์นะครับเป็นซุปเปอร์ฮาร์ดนะครับ เป็นแบ็คทางด้าน ของอิมาดีไซน์ เสียลูกฟรีคิกนะครับให้ทางด้านวังยาว ลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู มุ่งไปอีกทีหนึ่งอ้าวลูก ลองซ้ายมุ่งอ้าวเบอร์10น้องเมษาทำประตูไปอีกแล้วนะครับ5 ประตูต่อ 0นำโดยน้องสายทำไปแล้ว3ประตูแล้วนะครับโอ้โห เอาละครับ ทุกประเภทนะครับมีเงินรางวัลให้นะครับพอดีท่านอบต.มาแจ้งทางที่กองบริการแล้วนะครับ มีรางวัลให้นะครับ ฟุตบอลเด็กฟุตบอลหญิงฟุตบอลชาย มีรางวัลให้นะครับ เพื่อจะตีตื้นมาครับ
1 2 3 4 5 7 8 9 0ตอนนี้ก็เป็นนำแล้ว5-0ใช่ไหม5-0นะครับไม่ต้องเสียใจครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยว จะผัดให้ลูก200ไม่สายยิงไม่พอนะ500ให้ไม่สายเดี๋ยวอัดฉีดให้ลูก200ยิงไม่พอนะ ตอนนี้ลูกออกไปด้านข้างนะครับจะเป็นฝ่ายทุ่มของ วังยาวนะครับวังยาวนะครับเด็กวังยาวของเราทุ่มไม้เบอร์10เบอร์10ข้างในเป็นลูกกระโดดข้ามหัวไปไม่ใส่แฮนด์บอลแล้วเนาะตั้งแต่ อาจจะเป็นลูกตั้งแต่นะครับของวังยาวนะครับนำโดยเบอร์10นะครับผม เบอร์10มองเพื่อนเลยนะครับทีนี้ ส่งไปในเบอร์กลางครับเป็นเพื่อนหน้าประตูเสียสกัดลงมาได้ไม่สายได้ลูกไม่สายวิ่ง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 ไม่ทันเลยเอามาไประวังยาวสกัดออกมาอีกไม่สายไม่สายไม่เตะโอ้โห
เหลือขออนุญา
เกือบประตูตามตัวไปเลย
ตแป๊บนึง อ้าวมีน้องชื่อเบญเพ็ญนะครับนะทำเงินหาย100 บาท นะครับผู้ใดพบเก็บได้มาส่งให้น้องด้วยนะครับน้องจะร้องไห้แล้ว <laughs> โอเคนะน้องเบญเพ็ญ
เอาวางยาว เอาวางยาวได้ลูกส่งต่อมาซ้ายมาซ้ายยิงมาซ้ายยังไงเดี๋ยวรอเพื่อนโอ้โหยิงยิงเลยมาซ้ายโอ้โหเกือบเลย เพื่อนอยู่แดนกลางแล้วไปเข้าไปที่ประตูแล้วโอ้โหออก ไปขวาไปเรียบร้อยนะครับณตอนนี้นะครับ จะเป็นลูกทุ่มนะครับผม จะเป็นทางวังยาวได้ทุ่มนะครับ วังยาวก็ได้ลูกมาทุ่มขึ้นทุ่มแล้วอยู่ในกลางเบสิตรับได้ทำไงเบสิต ชูเพื่อนครับโอ้โหทักษะการเล่นบอลสุดยอดครับยิงเข้าผ่านไป
เงินหายไป100นะครับถ้าใครเก็บได้นะครับขอความกรุณาส่งคืนน้องหน่อยนะครับ
ไม่ใช่เสร็จแล้ว
ไม่มีใครเก็บได้หรือไม่ เห็นไม่พบนะครับให้มาเอาที่ คุณครูได้นะครับมาที่เครื่องเสียงนะครับหนูเป็นคนนะนี่ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวที่ตัดตังหายนะมาที่ผมนี่นะ
ไม่มีใคร
เดี๋ยวให้นะ
ได้เลย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง มา
เอารางวัลมาที่นี่เลยลูกมาเลยลูกมา มาที่บอลเล็กนะ เพชรทนที่หายไปเอาเป็นมือให้บอลหญิงชิงที่3
ครับขอบคุณนะครับ
ขอว่าใครชนะ
เลยนะครับ
คู่นี้ใครชนะ
ยาวครับ
โอ้โหใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้โหใช่ที่สี่ครับ ที่3วางยาวที่